มึงอ่ะ แล้วเมียหลวงปันพฤติไม่เอาไม่ร้อยเมียหลวงจริง เมียน้อยกันได้ นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระว่าจักป้าใช้น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียหลวงไอ้เรากูไปยืนเลยแต่ว่าจักป้าหนวดเอากับตีน มาไม้แควบจักกับรำโอ้ เมียหลวงมึงเออ บ้านเมียน้อยหน้าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่จะไปกินข้าวมันแรงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้องจ๋าน้องอุ้งข้าวอะไรยังไงน้อง
อ๋อน้องไม่ใช่รู้ว่าผีมาใจผีไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ จริงๆน้องในอุ้มข้าวไว้ท่าพี่อย่ามาแบบนี้ทีหลังพี่โทรบอกน้องกันนะคะ นะนะทีรักนะ
จึงกินใจแล้วข้าวซอยใกล้จองแล้วนะอ๋อ ป้างก็ลาวล่ะ เหลืองเปรต หอมน่ารักไปหน่อยน่าเนื้อ ประเดี๋ยวแจ้ง
เดี๋ยวผีรอแป๊บเดียวนะน้องไปกดข้าว อุ้มข้าวให้กินนะคะ
จูบกูติ้งไปอุ้งข้าวแทรกแทรกแทรก
พี่คาระว่างข้าวซุกเดี๋ยวกินน้ำส้มคั้นก่อนนะคะ
นี่น้ำส้มมันก็หวานในเมียกันตาหวานเดี๋ยวกูน้ำตาลขึ้นร่องรอยว่า ซอยเป็นเบาหวานอ๋อ ไม่ตายโหงจะกับเมียน้อยกับบุญแล้ว ดูแลดีดูแลดีเมียน้อยก็น่ารักให้กินน้ำส้มคั้นเลยตึงเอาข้าวมาให้กินไปบ้านเมียหลวงหัวอุ้งข้าวแล้วน้อง ไปหามาแดกเรื่องไหนเปรต หาเขาใกล้ลุยไม่มาแดกเรื่องไหนกูจะจำกล่าวเปรตนะไปอ่ะ ว่าไปอุ้งข้าวตีที่วิ่งปลูดเมียเออไปตึงจอกจานจอกจานเสร็จแล้วน้ำจะได้ใจ น้ำไม่ใจมาตึงกดหม้อเลยตัวอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กมันกลัวตอก เมียหลวงเออ หัวน้อยระวังข้าวอีจุกน้ำส้มกันยังมั่งเออเมียว่าเพื่อน้ำส้มกายังแดกปลาจ้ะโอ้ อันหมุยก้าแล้วเมียมึงเออกี่ได้กูรับเรือนพื้น ให้ได้แต่เราอีไต แต่กูไม่คบเลย เมียเนอเมียหลวงแล้วเปรตจริง ได้ บ้านเมียน้อยน่าไปเปิดเลยตู้เย็นเลยใจมันจืดดู ตู้เย็นคอยตู้เย็นบ้านเมียน้อยเนี่ย เปิดตู้เย็นบ้านเมียน้อยเปิดปั๊บจะพบลูกเชอรี่ อ่า ตู้เย็นเมียหลวงก็ยังเชอรี่แต่ว่าโอ้ยอ๋อ คลุกไปใจไว้เมื่อกี้ไต ไอ้หนุ่มแรงแล้วก็ตายจริงเหรอ ร้อยร้อยปีนู่นนะตู้เย็นเมียน้อยอ๋อร้อยปีแล้วตู้เย็นเมียน้อยเปิดปั๊บพบลูกเชอรี่ กาแฟเบอร์ดี ชาเขียวโออิชิ น้ำดื่มเป๊ปซี่ เป็ดบีครีแช่ไว้ให้ปอม ไก่มันกินละไปดีกรี บายไงกูกินอาหารนอก อาหารหมูไอ้เปรตเลิก
อ่านเคย
บาเม็ดเมืองนี่ไง ต่อเย็นเมียน้อยก็เครื่องบำรุงทุกกระปาเป็นละ จมเกาหลี อันนี้ที่ใจเวียนใจเวียนเออ เบียร์จริงซุปไก่แบรนด์รังนก เบียร์จริงปลาพองแห้งก้องดูแต่ที่บำรุงเป็นแล้ว
ตัวเย็นเมียน้อยอ่ะ
ตัวเย็นเมียล่วงรวยไรเปิดปอบแต่ใกล้เคยในตังอยู่นู่นควักไม่ออก กับ ต้านกล้วยตังดำอยู่คนอ๋อ ต้านกล้วยกับกล้วยเคยควักไม่ออกเออที่ปีเนี่ยยังโยเปลดอยู่ไปแล้ว ยังไม่พัฒนาเลย
ไม่พัฒนาเออ
ด่าแต่กูนี่
ด่าแต่มึงเออ
ป้าแม่ไม่กินจีกูดเราแดกข้าวบูดกันดีตายแล้วอัน
ป้าเราเป็นหนังของอาหารมั้งไอ้